พ่อ
บอกบอกเอ้ยไอพอมามาถามดิ
เอาก็แล้วก็
ถามดิพอไอพอมายัง
ไอ้เหี้ยนี่กูเต้น feel ไทยจัดเลยนะเว้ย เหมือนคนแก่เต้นอะไรก็ท่าแจ็คที่มันเต้นอยู่เนี่ยท่าโคตรตึง
มาแล้วพี่มาแล้วครับ
มายัง โอเค ถือว่าเข้าใจแล้วน้องใช่ไหม
ผมไม่ได้ซ้อมกับเขาไงพี่
โอเค ไปคนขาดอะ
กูขอเป็นเพลงเดือดเลยนะ
มายัง
โทรหนึ่งสองหนึ่งหก
มีมีที่นั่ง
เดี๋ยวเอง เดี๋ยวเองเชียร์พี่ข้างสนามโอเคปะ
ได้ครับ
เออไปไปเชียร์พี่ในผับอะเดี๋ยวพี่เรียกเด็กเอ็นให้
โอ้โห เอาไว้ก่อนดีกว่าพี่
มา
เอ็นฟรีครับ
ขอเพลงเดือดเลยนะ
เย้
มา
เออ
กูเต้นเลยนะกูเต้นเลยนะ
เออไม่เอาไม่เอา เออเออเออ
มา มา เป็นแรปเปอร์นะกูเป็นแรปเปอร์นะแรปเปอร์ยังบอยนะ เป็นแรปเปอร์ เต้นแล้วนะเต้นแล้วนะ บอกแล้วฟังยังบอยเต้นแนวนี้มันเกิดยังไงก็เกิด ถ้ามาว่ากูไปเต้น TikTok แล้วกูเอาเอาท่านี้ไปเต้นลงแทนเสียงยังบอยอ่ะแจ็คได้ไหมเต้นท่านี้ ท่าหัวเหลือได้เหรอกูได้ เต้นไง เต้นไง เจ็บแม่ เออนะ
เฮ้ยเดินเดินเดินรับเข้าเต็มวันเดินเข้าเต็มวัน
ก็เต้นทำไมก็คนไทยครับเต้นแบบคนไทย ฟังสากลแต่เต้นแบบคนไทยอ่ะ ดาราไม่ได้เป็นดารา
ไอ้จุดสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้ายละ
อันสุดท้ายเพลงอะไร
ตกปลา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 
เพลงต่อมานะ
ท่าอะไรท่าอะไรเป็นตกปลาท่าอะไร
มันเป็นอักษรเหลือง มันเป็นอักษรเหลืองๆอ่ะ
อยู่ข้างล่างเลยเหรอ เหลืองๆยังไงวะ
อ่ามานะ เออมันเป็นเหลืองๆอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เอออะไรอะไร
นี่ โอเคเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไอ้โจเดี๋ยวกูเต้นให้เดี๋ยวกูเต้นให้มวยตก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 ไอ้มวยตกรอมวยตกรอ
เออ มาเต้นไง
ไม่มึงมึงมึงไปกำหนดนี่นะมึงมึงต้องเอาเอาเอาพวกกูหลบมุมกล้องอ่ะใช่ปะแล้วมึงค่อยหันมุมกล้องมาหาพวกกูโอเคปะ แต่พี่พี่กดพร้อมพี่นะพี่กดพร้อมพี่หนึ่ง
มันยังไงมันคือท่าอะไรอ่ะไอ้ตกปลา
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองเก้าหกสองเก้าหก หนึ่งสองสาม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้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  สองเก้าห้าสองเก้าห้าสองเก้าห้าหนึ่งสองสาม
เฮ้ย เต้นแล้วนะ
เอาใหม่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 ไม่พอไม่พอน้ำใหม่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 น้ำนี้น้ำนี้น้ำนี้
หนึ่งสองสาม
จุกมาจุกมา
มันมันมันตกปลาไงอ่ะ
หนึ่งสองเก้าหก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 มึงรอพวกกูหลุมมึงรอพวกกูหลุมมามึงรอพวกกูหลุมมามึงรอพวกกูหลุมมามึงรอพวกกูหลุม
นี่ไงต่อยอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ จุกไม่ตรงไม่จุกไม่ตรงเอาใหม่ จุกกันใหม่จุกกันใหม่ เออกดเลยกดจะตรงดิ
เอากูตกอยู่ กูตกปลาอยู่อ่ะเนี่ย เหี้ย
กดใหม่กดใหม่กดใหม่
ไม่มันมันต้องกดพร้อมกันเหรออันเนี้ย
จุกแช่กูด้วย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 
เอามันกดเจกดไปเลยกดไปเลย
เปิดเปิดเพลงเปิดเพลงใหม่ดิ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 เดี๋ยวกูบอกให้มึงรับนะเดี๋ยวกูบอกให้มึงรับเอ้ยมึงกดคู่ดิกดคู่ดิกดคู่ดิมึงสองคนกดคู่ดิกดคู่ดิกดคู่ดิกดคู่กันดิ
อ่ะมา
ท่าแชร์นะแชร์แชร์
ต้องกดอะไรกดอะไรกดอะไร
กดเคนะกดเครับนะกดเครับนะเอาใหม่กดใหม่กดใหม่
อ่า
รีรีกลับไปก่อน แชร์อยู่แชร์อีโมดเหรอหรือว่าแชร์แดนวะแชร์อีโมดแชร์อีโมดจะละ โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูไปเต้นวงเล่าดีกว่าว่ะคนเนี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยสวย สวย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 เออเลยเลย
กูไปเต้นวงนี้ดีกว่ากูไปเต้นแนวนี้ดีกว่าว่ะ
โดนเลย
ไอ้เหี้ยเป็นเรื่องเป็นเรื่อง เป็นเรื่อง แต่เต้นอย่างงี้นะ
ไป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 
นี่เพลงแม่ง drop เพลงแม่ง drop เพลงแม่ง drop เกือบเป็นเรื่องเกือบเป็นเรื่อง
มึงยังไงนี่น้องชาย
เมื่อกี้ผมแคปเลย
กูจำท่าเต้นจ่ายคนนั้นได้แล้วนะเป็นเรื่องนะวงลงวงร้านลงร้านเหล้าอ่ะเอาหมดนะยุคเนี้ย ยุคนี้กูเอาจริงด้วยยุคนี้กูเต้นจริงด้วยแนวเนี่ย
เปิดดิชนะเนี่ย
เอ้ยเหมาให้พี่ได้ไหมเหลือเจ็ดถุงสุดท้ายแล้วเนาะ เอาเอา
ข้างในข้าวไม่ลดนะครับ
เสือกเงียบอีก ถามนะครับถ้าจบแล้วแจ็คไปได้เล่นสองจุดศูนย์เลยไหมน่าจะไปครับก็มันสัญญาว่ามันจะไปหลังชิงแลนด์เอ้ยแต่มันมันยังชิงแลนด์ไม่จบเลยครับ
เจียวเลยอ่ะเจียวเจ้าเลย
พี่แจ๊พี่แจ๊พี่แจ๊
บัฟได้เหรอไม่ได้
กลางไม่
มึงจะเอาของไหนอะพัดมึงจะเอาของไหนอะ ของตัวเองพัดน้อง เอาของตัวเองพี่ให้ไปพี่ให้เพิ่มไปแล้วอะ
ลั่นจับพี่ลั่นจับ
กำลังมาไม่กำลังมาถึงกำลังมา
โอ้ย
มีมีใครยังไม่มีบัตรตัวจริงไหม
ก็ ก่อนเริ่มนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็
ชื่อพอยังอยู่อยู่ไหม
กินเพลินเหลือเจ็ดถุงแล้วนะครับก็ใกล้หมดแล้ว ฝากกินเพลินเจ็ดถุงด้วยนะครับใกล้ได้สุ่มเสื้อ twenty-one ครับใครอยากได้เสื้อ twenty-one ก็ฝาก ฝากกินเพลินด้วยครับเจ็ดถุงครับขอมากครับ
บอกว่าไม่ให้ซื้อครับ
เพราะมันเหนียวครับ
โอ้โห
เหนียวเหมือนหนังคนพูดป่ะ
โอ้โห